ดูดนมฟรีจ้า ดูดนมฟรี มาทางนี้เด้อ มาดูดนมฟรีเด้อ ดูดนมฟรีจ้า ดูดนมฟรี ทางนี้ ทางนี้
โอ้ย ของฟรีมันมีติแนวนี่
มาเด้อ มาเด้อ โปรโมชั่นของฟรีมีมื้อเดียว
ฟรีเฉพาะมื้อนี้พร้อม โอ้ย บ่ปล่อยไว้แล้ว
มาเด้อจ้า มาเด้อ
ค่อย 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 ค่อย
เอ้า
ค่อย
เจ้าสิดูดนมฟรีบ่
แม่น
อ่านเบิ่งก็ดู
ดูดนมฟรี เฮ้ย ดูดฟรีอีหลีติ
พร้อมบ่
พร้อมเด้ แต่ว่าข่อย
เป็นหยังของเจ้า
ข่อยดูดแฮงเด้
ดูดแฮงก็แฮงเถอะแหม ดูดเบิดก็เบิดโลดตั๊ว
บ่ย่านขาดบ่
บ่น่าจะขาดได้มั้ง
ดูดไส
กะดูดอยู่นี่ล่ะ กลางแจ้งนี่ล่ะ เมื่อกี้มีคนย่างมาบักหลาย กะดูดบักหลาย
เฮ้ย มีคนดูดแล้วพร้อม
แม่น
โอ้ย นมมือสองตัวนี่
โอ้ย มือสอง มือหนึ่ง
มือหนึ่ง
แม่น
ดูดอยู่นี่ติ
ดูดอยู่นี่ล่ะ เอา เจ้ามาจับเสื้อข่อยเฮ็ดหยังนี่
โอ้ กะสิดูด ขอดูดตอนนี้
เออ ได้ ข่อยให้เจ้าดูดฟรี แต่ถ้าเจ้าดูดแล้ว หวานบ่หวาน ส้มบ่ส้ม บอกข่อยพร้อม แล้วเจ้าต้องซื้อข่อย อุดหนุนข่อย หลังจากที่ดูดฟรีแล้วเด้
อุ้ย จักบาทล่ะสิอุดหนุน ตอนนี้เลยก็ได้
รับปากบ่ว่าจะซื้อ
รับปาก รับปาก
โอเค มา
มา มา มา ไป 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 เอา
อยู่นี่ล่ะ
เร็วๆ เฮ็ดหยัง หยังวะ
โอ้ ใกล้จะเบิดพอดี เอาไป
ยังอะ
นี่ดิ
เฮ้ย
นม
ฮะ
นม
นม
แม่น นี่ หลอด ข่อยเหลือเซตสุดท้ายนี่ ถ้าเจ้าดูดนี่แม่นบ่ เจ้าต้องซื้อเซตนี่เบิดป๋องนี่เลย เอาลองดูดเบิ่งก็ดู
หมายถึงว่า ให้ข่อยดูดนมขวดเนี่ย
เอา แล้วเจ้าหมายถึงดูดนมอีหยังล่ะ
นมเจ้านี่ตั๊ว
เฮ้ย บักโรคจิต มึงจะมาดูดนมกูจังได๋
ก็ว่าไปให้ดูดนมฟรีเนาะ
ดูดนมฟรี ดูดแล้วมึงก็ต้องซื้อนมกูพร้อม เหลือเซตสุดท้ายแล้วกูจะได้กลับบ้านนี่เดิกแล้วเนี่ย โอ้ย ซิม
เอ้า
บ่ซิมกูจะทุบมึงเด้
กะตึงว่ามัน
หยุด ฟ้าวกิน เอาไปเบิดนี้ มึงเอาเงินมาให้กู
เจ้าอยากชิมนมเจ้าเบิ่งไหม
อยากชิมนมกู ก็ถือบักฟ้ากูก็แน่ เอาเงินกูมา เอาเงินกูมา